เออ เอ๊ะ เอา ได้ตีฟรีสุดคืน <laughs> ได้ตีฟรีสุดคืนแน่ เออมาจะอากรรมเดียวกะ อ่ามันมาเฮงนะครับมันดวงบดีนะเปิ้ลยังยุบได้ เอ๊ะ <laughs> เฮ้ย ตีสุดคืนนะครับเอาตามชัยเอา เอา
อันไหนบ้าง นี่บ้าง
เออ มีเหรอ
มี อันนี้ก็มามี อันนี้ก็มามี โอ้ยอย่าเต็มยิงโลกฮะมันมามีสักงาน ไปไอ้ควาย
ครับผม วันนี้ผมจะมาเล่นเกมนะครับแกล้งลุงชัยนะครับจะชุ หรือว่าหลอกตีหัวลุงชัยนะครับ เราจะมาเล่นเกมกัน ตอนนี้ยังแบบแม่ได้นะครับ ยังเพิ่งแม่ไปได้ด้วยนะครับ โอเค นี่เราจะเอาออกหมดเลยนะครับ จะใช้กล่องเป่าหมดเลยนะครับ นี่เราจะซ่อนนะครับ โอเคเดี๋ยวห้องลุงชัยมาครับ ครับผมมาเลย เดี๋ยวผมจะมาเล่นเกมลุงชัยเด้อ มานั่งนั่งใกล้ๆกันดีกว่า ครับมันจะได้ทายง่ายเนาะ มาเดี๋ยวนี้นะ ผมจะให้ลุงชัยตาย เนอะ ตั้งในเนี่ยมันจะมีเนอะมีมีซี่ฟังเนอะ โอเคมีนะเออนึกมีได้ยินเหรอ
เออ อืม
มีเหรอ
นี่
อ่า อันนี้บะหมี่เนาะโอเคบะหมี่
มามี
อันนี้มีเหรอโอเคสรุปว่า
มี
บะหมี่แค่หนึ่งอัน
แม่น
เนอะบะหมี่แค่หนึ่งอัน อ่าผมจะสลับไปสลับมาแล้วให้ลุงชัยยุบ ซอยเอาถ้าลุงชัย เขย่าแล้วมันมีเสียงอย่างนี้ ลุงชัยตีหัวผมเลย เออคือใส่เต็มที่แต่ว่าถ้าลุงชัย
อ่า
ยุบขึ้นมาเขย่าบ่มีเสียง เปลี่ยนกันโคกรรมผมตีลุงชัยเปลี่ยนกันโคกรรมเนาะ
อ่า
ยุบโคกรรม
อ่า
ถ้าผมยุบมีเสียงผมตีลุงชัย ถ้าลุงชัยยุบมีเสียงลุงชัยตีผมโอเคเหรอ
อ่า อ่า
บ่มีการโกงกันนะ
อ่า
บ่มีการโคตรนะ
มามี
เออโอเค อ่ะสลับ อ่ะลุงชัยยุบเลยอ่ะ ยุบ ยุบเลยถ้าถ้าได้ถ้ามีตีผมเลย
ถ้ามีเสียงนะ
เออตีเลย อ่าตาตาผมตาผม
เออ
อ่าตาผมเนาะเอา
อ่า
เอาผมใส่ละ เอาลุงชัยยุบเลยยุบเลยเขย่าเลยถ้ามีเสียงตีผมเลย เออ
เออ
มาเป็นบัตรตีนะ
อ่ะ
เอาเปลี่ยน เอามาเอา เอาเอาเลยเอาเต็มที่ เอาเอ
เออ
อบะหมี่ <laughs> ซื้อบื้อเอออ่าย้าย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 เอาย้ายเต็มที่นะย้ายเต็มที่เอา อ้าวมีมละนี่เอาตาลุงชัย เออ
เออ
ไม่กินมาได้ตีฮะละ อ่ะมีมละแม่อย่างมาดวงดีป่ะเอาเอาเอาขยับคนเดียว เอายุบอันไหนได้หมด อ่ะฮะ
เออ
ยิงมันซื่อบื้อ ฮะ เอา ได้ตีฟรีสุดคืน ได้ตีฟรีสุดคืนแน่ เออพระจะกรรมเดียวกะ นะ แน่
อย่าอย่างได้ป่ะ
ใช่หูคุณเลือกมาถูกโลกอ๋ออ๋อ ฮะ เอาละเอาเอา
เอาป่ะ
สลับสลับ สลับสลับอ่า
นี่อย่างบ้า
อ่ามันมาเฮงนะครับมันดวงบดีนะเพื่อนยังยุบได้ เอ๊ะ เฮ้ย ตีสุดคืนนะครับเอาตามใจเอา เอา เอ๊ะ
เอออย่างได้ป่ะ
มันมีเอาตีครับ เอา
อันไหนบ้า นี่บ้า
เออ มีเหรอ
มี อันนี้ก็มามี อันนี้ก็มามี ป่อยอย่าเต็มทิ้งโลกฮะมันมามีสักงานไอ้ควายไอ้ควาย
มีนี่เนี่ย
โอ้กินกูสด
มีนี่ มาเลย ก็มีนี่ยิงเปิดพอก่อน
อันนี้มันมีสักงาน
ยิงเปิดพอก่อน
ก็เนี่ย มันมีไหนนะ
อ่ะเปิดอ่ะ
เนี่ย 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 ทิ้งตู้แฮ ทิ้งตู้แฮ
ก็นี่นะมีนี่เนี่ย
เพราะ โอ้กินเขากินเอาเนมนี่หรอ ควาย ตู้แฮมาเจ็บหัว
นึกว่าจะได้ตีฟรีแล้ว
จืด ควายแซงแล้วก็กินยาตาย
เอาเขี้ยวเข้ากันหันเลย
ก็ขิงยังมันเนี่ย
อ้าว